เจอกันอีกแล้วครับ เชฟกระทะสนิมกับกระทะเน่าๆ วันนี้เสนอเมนูปลาเผากับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลาเผา ผักต้ม แค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรมาก ง่ายๆง่ายๆนี่พริก กระเทียม คั่ว ย่างก็ได้ คั่วก็ได้ คั่วเร็วกว่า นี่ปลาเผา นักเลงพอทำกินเองก็เป็นนะครับ นี่ปลาเผาครับแม่สุดเผ็ด รู้กันไหมครับ เคล็ดลับสูตรน้ำจิ้มปลาเผานี่ ความอร่อยของมันอยู่ตรงไหน เคล็ดลับของมันอยู่ที่ว่ามันต้องไหม้ครับ <laughs> ถ้าไม่ไหม้มันไม่อร่อย เนี่ยเคล็ดลับที่กุ๊กหลายคนเขาไม่ยอมบอกครับ เนี่ยท่าตำเซ็กซี่ไหมล่ะ ยังไงล่ะ เสียงตำหนักแน่นไหมล่ะ ปักปักปักเลย <laughs> เจอดอกปักปักปักเลยเมีย ไปไหนไม่เป็นแล้วก็ปรุงรสชาติเดี๋ยวน้ำปลาแค่นั้น น้ำปลาน้ำตาลหน่อยๆอร่อย เสร็จ นี่ น้ำจิ้มน่ากินปลาเผาอืมเนื้อ
พี่เมย์คะพิงพิงไม่ชอบเลยที่พี่ทำแบบเนี้ยไม่ดีละกัน
พร้อมกินครับ